สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเจมอันสดเช่นเคยครับวันนี้ก็ได้ถึงฤดูอำนาช่วงกลางปีอีกรอบแล้วนะครับวันนี้จะพามาชมวิธีตั้งคนาหรือเสริมคนาเดิมนะครับถ้าไม่มีคนาก็สามารถตั้งคนาแบบนี้ได้นะครับอันนี้จะเป็นการเสริมคนาเก่านะครับคนาเก่ามันค่อนข้างจะอ่า มันลบไปหมดแล้วมันแบนเปี้ยมันก็เลยทําให้น้ํามันไหลข้ามคนาดได้แลรวก็ต้องเสริมหน่อยครับเสริมด้วยการใช้โตรตารีนะครับข้างหลังดันดันเข้ามาใส่ไม่รู้ว่ามีใครเคยทําแบบนี้หรือเปล่านะแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันสามารถทําให้ฝา กันดินข้างหลังพังได้นะครับแต่สำหรับรุ่นตาช้างของฮูกุตารุนนีทํามาดีครับมีที่รับข้างหลังไม่ต้องกลัวพังเข้าไปข้างในนะแต่ก็ต้องค่อยๆดันนิดนึงเวลาช่วงวางผ่านเมื่อก่อนก็ใช้จอบยกนะครับในานาอย่างนี้รถอะไรก็ยกไม่ได้เพราะว่าดินมันเละนะครับ อันนี้ก่อนเรารูดนาะหรือปัดนานะก็ตั้งคนาให้เรียบร้อยก่อนนะครับเ<ม>ตรียมหว่าน,นาปังนะครับนาปังก็ขอสี่เก้านะครับที่แรกก็ ลังเลว่าจะดำหรือจะหวานดีนะค,คิดแล้วหวานดีกว่าดำมันต้องมีทุนนะครับต้องทุนสูงเราก็เน้นประหยัดนะครับหวานหวานเอาจะประหยัดกว่าเยอะครับแต่ก็ต้องอเรื่องดูน้ําเรื่องควบคุมน้ําก็ต้องดีๆหน่อยครับรูดเือกให้เรียบๆหวาน ก็ต้องเกี่ยงกับพวกนกพวกอะไรเยอะยะ,ยะนี่ก็ต้องหวานเผื่อเปลืองเปลืองพันุข้าวมากกว่านะถ้าดำมันจะประหยัดหน่อย ทกง่ายครับทอยหลังยกแล้วก็เทคนิคก็คือดันแค่ตรงข้างข้างกันนานะครับถอยหลังยกเดินหน้าไกลๆหน่อยแล้วก็ถอยหลังมาแล้วก็มาเอายิ่งใกล้ๆกันนาตั้งลำให้ตรงกับร้อยต่อรอยรอยก่อนที่เราจะดันขึ้นมานะยกขึ้นแล้วก็เอากดกดลุหน่อยให้ให้มันแบนๆข้างบนนะครับสองสามวันก็แห้งแล้วครับ น,นี่เป็นโรลอตตอรี่พวกรถไถสามพัหกแรงครับโรลอตตอรี่รุ่นใหม่แต่รถเป็นรุ่นเก่านะครับใช้ดีมากครับสำหรับโรลลตเรี่ของตาช้างปันนาเป็นตมเป็นเลนดีครับแต่รถไม่แรงรถเก่าว่าต้องใช้ตามสภาพครับ รวมอะไรชักเยอะไม่ใช่พาวเวอร์นะชักเยเดจะเก็บลิ้นอีกทีรูดก็บซ้ายขวาถ้าเราจะข้ามพานาแล้วก็ดันดันใส่ยเยอะหน่อยับแล้วก็แล้วก็ขี่ข้ามได้เลยแล้วก็ค่อยถอยหลัง ัันโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปตั้งนนาของโดยการใช้รถไถ ้ลรถถ่ายติดเครื่องโรตารี่ดันในหข้างหลังด้านเอาเทคนิคเล็กๆ,กๆน้อยๆก็เอามาฝากครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยนะครับมีคลิปใหม่ๆก็จะมาอัพลงเรื่อยๆครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมาดูการที่ทำนาเดี๋ยวกำลังกำลังอัดอยู่นะครับช่วงนี้อ <c oughs> ัดเอา้อยต็ดให้ไวๆเดี๋ยวไม่ทันเพราะว่ามีอีกแปลงเอากาไปตกแล้วเดี๋ยวจะได้เกี่ยวพร้อมกับไอ้แปลงที่ดำนะมีแปลงดำอยู่แปลง โอเคก็ประมาณนี้ครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ